สวัสดีครับทุกคนสบายดีพี่น้องชาวลาวและไทย และก็ต่างประเทศ นี่บรรยากาศตอนเช้า เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าเด้อ อยู่อั่นบ้านอิหยังก็บ้าน บ้านดักมวน บ้านดักมวน ขึ้นกับเมืองดักจึง แถวเซกอง เอาธรรมชาติยามมื้อเช้ามาฝาก บ้านคนเฮือนคน เอาบรรยากาศธรรมชาติภูเขา มันคือฝนสิตกนั่นแหละธรรมชาติ ลงไปลุ่มนี่ก็สวนกาแฟ ไปไสกันพ่อเฒ่า ไปซ้าย อ๋อ มื้อนี้เขาเออ มื้อนี้เขารวมหมู่บ้านเด้อ
แม่น
นี่วะสุขศาลาเนี่ยเทิงนี่วะ
แม่น
เขาก็อยู่กันแบบนี้เนาะ เขาก็อยู่กันได้ เราก็ต้องอยู่ได้สิ แม่นบ่ทุกคน <coughs> บ่มีหยังสิเสียเลย เขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้ตั่ว เคยอยู่ในเมืองแบบหรูหรูหราหรา ตอนนี้กลับมาย่ำตมย่ำโคลน เพราะว่ามาอยู่นำน้อง น้องมันมาเอาเมียแถวนี้ พู้นน่ะจักหมาจักคนอยู่ทางก็ได้ ทางลูกรัง เคยอยู่ในเมือง มาอยู่จั่งซี้ก็ต้องปรับสภาพให้มันได้ แต่อยู่นี่ก็บรรยากาศก็บริสุทธิ์ดี บ่มีควันพิษบ่มีอิหยัง อยู่แบบสงบ เรือนไผเรือนมัน ค่ำมาก็อยู่ไผอยู่มัน เลยมาเฮ็ดคลิปให้ทุกคนเบิ่งธรรมชาติยามมื้อเช้า นี่ก็ร้านขายเครื่องอยู่ลุ่ม อยู่เทิงก็แม่นพวกข้อย ข้อยขายอยู่เทิงสามแยกพู้น ธรรมชาติ เขาก็อยู่กันได้ เราก็ต้องอยู่ได้สิ ดอกไม้สวยๆ ดอกไม้ดอกอิหยังพุ่น บ่รู้ว่าดอกอิหยัง เอาล่ะทุกคน เท่านี้ก่อนเนาะ <laughs> เพราะว่าข้อยโดดย่างขึ้นโนนมันเมื่อย ได้ยินเสียงหายใจบ่ เมื่อยเด้ ไปใช้การเนี่ย <laughs> เดี๋ยววันหลังสิมาไลฟ์สดให้เบิ่ง มื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อน เพราะว่าย่างขึ้นโนนเมื่อย เมื่อยหลาย พุ่นน่ะเขาไปไร่ไปนา บ๊ายบายทุกคนเว้าหลายมันสิ หลายมันสิยาว มันคลิปมันก็โหลดช้าแหน่ แต่ก็ใช้ Wi-Fi ล่ะโหลด แต่มันหักช้าคันคลิปยาว ธรรมชาติ ป้า เมื่อยนะ ย่างขึ้นโนน ทุกคนบ่ต้องเบิ่งหน้าก็ได้ดอกให้เบิ่งธรรมชาติเอา หน้าตาข้อยก็หน้าตาเดิมๆนั่นแหละ โอ้แค่นี้นะครับทุกคน บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ